โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มากับผม PKK คนเดิมอีกแล้วนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการหาไอเทมในเกมเซนโกคุบาซาร่า2นั่นเองนะครับซึ่งไอเทมที่ผมจะพูดก็คือเป็นไอเทมประจำตัวนะครับเป็นไอเทมที่ ใส่แล้วเพิ่มความโกงให้แก่ตัวละครในเกมนั่นเองนะครับคือมันเป็นไอเทมที่หลายคนไม่รู้นะครับว่ามันหายังไงนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกวิธีการหานั่นเองนะครับผมซึ่งไอเทมพวกนี้นะครับจะมีผลต่อตัวละครอย่างมากนะครับบางตัวใส่เข้าไปแล้วเนี่ยก็โกงนะครับบางตัวใส่เข้าไปแล้วก็ไม่โกงก็มีนะครับผมซึ่งก็ขอยกตัวอย่างเช่น ตัวละครแรกเลยนะก็คือตัวละครมุซาชินะครับเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมมองว่าโกงที่สุดในเกมแล้วนะครับซึ่งเวลาที่เราใส่คัมภีร์หรือว่าไอเทมประจำตัวของเขาเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเพิ่มน้ำลายของเขาเนี่ย ขึ้นมาอย่างมหาศาลนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยน้ำลายเขาเนี่ยต่อให้ไม่ใส่คัมภีร์มันก็มี damage อยู่แล้วนี่ครับผมซึ่งเวลาที่ใส่คัมภีร์ปุ๊บเนี่ย ยิ่งเพิ่ม damage ขึ้นไปอีกคูณ2คูณ3เลยนะครับคือมันแรงมากนะถึงกับฆ่าพวกในกองได้หรือว่าจะเป็นพวก หัวหน้าเนี่ยก็คือชุดเดียวเนี่ยครึ่งหลอดนะบางตัวก็อาจจะตายเลยก็ยังว่าได้นะครับผมซึ่งหรือว่าจะเป็นพวกตัวละครอย่างเช่นยูคิมุระนะครับที่ใส่ไอเทมประจำตัวเข้าไปแล้วเนี่ยคือเขาที่จะสามารถที่จะ เปิดไฟตั้งแต่ต้นเกมเลยจนตั้งแต่ต้นเกมจนถึงจบเกมเลยนะครับก็คือไม่มีวันพูดง่ายคือไม่มีวันหมดนะครับไม่จำกัดเลยนะครับเกจไฟนี่ติดตลอดนะครับคือโกงมากนะครับผมซึ่งปกตินะครับเกจไฟเนี่ย เราจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อเราฆ่าครบ100ตัวใช่ไหมครับแต่ว่านี่คือไม่ต้องฆ่าครับเปิดเข้าเกมมาเนี่ยคือเปิดไฟวิ่งไล่เลยนะครับผมซึ่งข้อดีของไฟนะครับก็คือ1มันจะตีเร็วขึ้นนะครับ2ก็คือต้านสถานะได้นะครับเช่นพวกบอสกำลังตีเราอยู่อย่างนี้นะครับคือไม่ต้องห่วงนะครับไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าเลือดเราลดนะครับแนะนำว่าอย่ายืนนานนะครับเดี๋ยวจะตายเอานะครับแต่ก็คือมันก็เท่ด้วยแหละเนาะเวลาเปิดไฟนะครับผมซึ่งบางตัวละครที่ใส่ไอเทมประจำตัวนะไม่โกงก็มีนะครับผมเช่นตัวละครอย่างเช่น อิซุกินะครับอิซุกิเนี่ยเป็นตัวละครที่ ผู้หญิงนะครับถือค้อนวิ่งไล่ทุบชาวบ้านอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ไอเทมประจำตัวให้เขาเนี่ย เขาจะไม่ถือค้อนแล้วนะครับเขาจะวิ่งนะครับคือเหมือนอาราเล่นะวิ่งแล้วก็ต่อยหมัดหลักๆก็คือมันก็หลักๆคือวิ่งเร็วขึ้นอันที่2ก็คือหมัดเร็วนะครับโดนเข้าไปในต่อเนื่องคือมีสิทธิ์ตายได้เลยนะครับผมซึ่งตัวส่วนหรือว่าจะเป็นตัวละครอย่างเช่น เคนชินนะครับตัวละครผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ซึ่งตัวละครตัวนี้ครับเวลาที่เราใส่ไอเทมประจำตัวเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะแสดงผลต่อปุ่ม select นะครับก็คือว่าไม่ได้เพิ่ม damage นะครับแต่ว่าเป็นการแบบเพิ่ม damage ในปุ่มหยามอะไรประมาณนี้ข้างๆปุ่ม start นะครับผมก็คือซ้ายมือนั่นแหละกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะหมุนตัวใช่ไหม หมุนตัวเนี่ยมันก็มี damage ปกติมันก็มี damage ที่ อยู่แล้วนะครับคือใส่เข้าไปก็เพิ่มขึ้นมาอีกอะไรประมาณนี้เนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การใส่ไอเทมเข้าไปในตัวละครว่ามันโกงยังไงนะครับซึ่งมันก็มีหลายตัวที่ใส่แล้วไปโกงก็มีเยอะนะแต่ว่าผมขอยกมาแค่นี้นะครับเพราะมันจะยาวเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันหายังไงนะครับผมซึ่งเวลาที่เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ขอพูดว่าไอเทมพวกนี้นะครับ เราจะหาซื้อได้จากร้านค้าในเกมเลยนะครับ มันก็ปกติเนี่ยเราเข้าเกมมาปุ๊บมันก็มีเปิดให้ขายไม่ใช่ มันมีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันล็อกไว้เนาะก็คือให้เราเล่นเนื้อเรื่องก่อนนะครับ ถึงจะสามารถที่จะซื้อได้เองนะครับผม ซึ่ง สมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้าเกมมาแล้วนะครับ ผมจะมาบอกนะครับว่ามันหายังไงเนาะเพื่อนเนี่ยเข้าเกมมาแล้วใช่ไหมครับปุ๊บบนสุดเลยนะครับ ก็คืออันแรกเลย มันจะเป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับผมมีอยู่ 3 ตัวนะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งตัวแรกนะครับจะเป็นเนื้อเรื่องของโคจูโร่นะครับ ส่วนตัวที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของโออิจินะครับหรือว่าตัวละครผู้หญิงนั่นเองนะครับผมส่วนตัวที่3เนี่ยก็คือนากามาสะนั่นเองนะครับผมซึ่งเพื่อนๆเนี่ยเล่น 3 ตัวนี้จบนะครับ ก็จะสามารถที่จะเปิดปลดล็อกนะครับพวกไอเทมประจำตัวทุกตัวเลยนะครับ ไม่ใช่ตัวไหนก็แล้วแต่นะครับคือมันปลดล็อกทุกตัวในเกมนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันปลดล็อกแค่ตัวเดียวเหรอพี่ไม่มีนะครับปลดทุกตัวเลยนะครับ ส่วนหลายคนก็จะสงสัยว่าเล่นแบบง่ายหรือว่าแบบยากดีพี่ แนะนำนะครับผมเล่นเนี่ยแบบยากเลยคือชัวร์ๆเลยนะครับหรือว่าใครจะเล่นแบบง่ายก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันได้หรือเปล่านะ แต่ว่าผมเล่นแบบยากนะถึงจะได้เนาะก็ใครที่เล่นแบบง่ายได้แล้วก็มาให้ความรู้แต่ก่อนเพื่อนได้นะครับก็คือแบบคอมเมนต์ไม่ได้เนาะก็ ถ้าเล่นแบบง่ายเนี่ยมันก็จะตีบอทตายเร็วเนาะแต่ถ้าเล่นแบบยากเนี่ยมันจะเลือดมันจะแข็งนะครับเลือดมันจะลดยากมากแล้วก็แบบตีเราแป๊บเดียวตายนะครับประมาณนั้นเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ หาไอเทมวิธีปลดล็อกไอเทมในเกมเซนโกคุbasara2นั่นเองนะครับก็ เป็นเกมหนึ่งที่ก็มีคนเล่นอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็น้อยเนาะแต่ว่าก็สำคัญนะครับบางทีมันก็เป็นเกมเก่า แต่ว่าก็ยังแบบสนุกอยู่นะครับ ก็คือผมก็โตมากับมันนั่นแหละนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม